ไปเบิ่งเรื่องของชุมชนบำบัดคืนคนดีสู่สังคมกันนะคะ โดยตำบลนาทรายค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชหนึ่งในหนึ่งร้อยตำบลต้นแบบนะคะ ชุมชนบำบัดยาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดสูงสุดค่ะ เพิ่นมีการจับมือกับทุกภาคส่วนกวาดล้างผู้ค้าและก็สแกนหาผู้เสพ เข้าสู่กระบวนการบำบัดสร้างตำบลสีขาวปลอดยาเสพติดนะคะ รายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาด โดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน เก้าสิบ วัน
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารและพัฒนาประเทศ สร้างความเดือดร้อนต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ก่อปัญหาอาชญากรรม หัวใจหลักของการแก้ปัญหายาเสพติด คือการบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ฝ่ายปกครอง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น สาธารณสุข และภาคีเครือข่าย โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนจึงเกิดขึ้น
ช่วงแรกทางรัฐบาลมีนโยบายว่า หนึ่งร้อยตำบลต้องเร่งดำเนินการที่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดมากของนครศรีธรรมราชจังหวัดเราก็สองตำบลนะครับที่อำเภอทุ่งสงกับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช โดยมีเป้าหมายว่าในแต่ละตำบลนะครับ จะต้อง ค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเพื่อมาเข้าร่วมโครงการใช้วิธีคือทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันนอกจากว่า ลูกหลานเราที่เสพยา ได้หยุด ได้เลิก เป็นผลเชิงประจักษ์แล้วก็คิดว่าโครงการนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ต้องอาศัยชุมชนบำบัดเนี่ยไปมีผลสำเร็จในเชิงประจักษ์แล้วก็จะได้ติดตามผลกันต่อไปนะครับ
และหนึ่งในหนึ่งร้อยตำบลที่เข้าร่วมโครงการ คือตำบลนาทราย อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยตำบลนาทรายมีหกหมู่บ้าน มียาเสพติดแพร่ระบาดสูงสุด ทุกภาคส่วนในพื้นที่จึงตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยใช้กิจกรรม ชุมชนบำบัด เป็นการทำงานร่วมกันของทุกคนในหมู่บ้าน ใช้สถานที่ในชุมชนเป็นหลัก เพื่อให้ผู้บำบัดได้ใช้ชีวิตตามปกติ แต่อาศัยความหนักแน่นทางด้านจิตใจการตักเตือน การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชน ร้องเพลง เล่นดนตรี ปลูกผักสวนครัว เพื่อจะได้ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกครั้ง หนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการเผยว่า ตนเองติดยาเสพติดประเภทหนึ่ง เหตุที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ เพราะอยากเลิกสารเสพติด สงสารพ่อแม่ อยากกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเยาวชนคนอื่นๆ อยู่บ้าน อยู่กับครอบครัว
อ่าครอบครัวครับครอบครัวส่งมาเห็นแก่ที่บ้านครับ ก็เลยตัดสินใจเข้าโครงการบำบัด พี่ๆเขาจัดกิจกรรมทุกอาทิตย์อยู่ อ่าอาทิอาทิเช่นปลูกผักในแปลงแบบนี้ครับ กีฬามีครับ กีฬาสี ในโรงเรียน ครอบครัวครับ ที่บ้านมีพ่อมีแม่แล้วก็น้องครับอยากให้เข้าร่วมโครงการมากขึ้นครับเพราะไม่มีอะไรน่ากลัว มีแต่ความสุขครับความสนุกสนานต่างๆ ครับ
แล้วพอเลิกแล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมครับ
ในครอบครัวในชุมชนเป็นไงบ้างคะ
คนรอบข้างก็กลับมา ยิ้มแย้มแจ่มใสครับมากขึ้นกว่าเดิม ครับ
ตอนนั้นตัดสินใจ
อยากให้เขาเลิกให้ได้อะค่ะ ตอนแรกก็ก้มมาก ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน พอมีโครงการนี้ขึ้นมาก็ดีใจมาก
ตอนนี้น้องเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ ไม่กลับไป ประมาณ สี่ เดือนกว่าที่เข้าโครงการคือไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่ที่บ้านตลอด
ค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ คุยกับเขาบอกว่าอยากให้เขากลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่อยากให้ คือให้เขาดูตัวอย่างคนที่ได้เดินตามถนนอย่างเงี้ย บอกถ้าลูกไม่ไปบำบัดลูกก็จะมีสภาพแบบนี้
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะพอ
ดีใจค่ะ
ดีใจมากๆเลย
ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นของโครงการชุมชนบำบัดตำบลนาทรายค้นหาผู้ติดยาเสพติดจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ด คน ให้ความร่วมมือเข้าร่วมโครงการทั้งหมด ใช้ชุมชน คนในชุมชน คนในครอบครัว และที่สำคัญใช้ใจกับผู้ติดยาเสพติด จนถึงปัจจุบันนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนที่ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก กลับตัวกลับใจคืนสู่ครอบครัวและชุมชนอย่างอบอุ่น จำนวนที่เหลืออยู่ระหว่างการบำบัด
ของนาทรายนะคะที่ทำโครงการชุมชนบำบัดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกเรามีความรักมีความสามัคคีค่ะไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่หรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในตำบลนาทรายนะคะเป็นโครงการที่ใช้คนในชุมชนใช้ความรักการพูดการคุยสร้างความเข้าใจร่วมกันไม่ได้ใช้ยาสักเม็ดทำไมคนนาทรายสองร้อยแปดคนถึงหายหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนมันมาจากความรักความเข้าใจที่ได้มาจากคนในชุมชนค่ะและของเราที่โดดเด่นที่สุดก็คือเมื่อมาทำโครงการชุมชนบำบัดแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยค่ะจะมาเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องพระราชมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชที่นี่นะคะซึ่งเป็นโครงการที่ใช้หลักบวรในการทำใช้พื้นดินของวัดนะคะทำที่นี่เป็นพื้นที่ดินทราย เราถือว่าประสบความสำเร็จ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการประสบความสำเร็จในโครงการนี้ค่ะ
จากจำนวนผู้เข้าร่วมการบำบัดที่สามารถชนะใจตนเองได้เลิกใช้สารเสพติด กลับเข้าสู่สังคมอย่างเข้มแข็งนับว่าประสบความสำเร็จในเบื้องต้นหลังจากนี้ทุกฝ่ายยังคงจับมือร่วมกันเดินหน้าไปด้วยกันติดตามผลสุ่มตรวจหาสารเสพติดอย่างต่อเนื่องเพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที South รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาด โดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน เก้าสิบ วัน